สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงบอนสีนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นตะละกุสุมานะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ แต่ก็เต็มกระถางเลยนะคะ แทงหลอดแล้วก็สีสวย สีนะคะสดใสมากเลยค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุง บอนสีนะคะของท่านผู้ชมยังไม่แตกกอแบบนี้นะคะยายปังก็จะพาไปบำรุงกันเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะยายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แตกรากแตกกอแทงหลอดได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนผงชูรสนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ นะคะยายปังก็จะเอาใส่กระ
ถางละ1ช้อนชาค่ะ ยายปังก็จะใช้โรยแบบนี้เลย นี่ค่ะใส่ไปเลย กระถางนี้นะคะกอเขาใหญ่ยายปังก็จะใส่2ช้อนชา แต่กอเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ เราใช้ผงชูรสนะคะโรยแล้วนะคะใช้น้ำลดตามเลยนะคะ น้ำลดตามเลยค่ะทุกกระถางเลย ยายปังก็จะใช้
ใส่อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ
นี่นะคะลดให้ชุ่มเลยค่ะ บอนสีของท่านผู้ชมนะคะไม่แตกกอใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็ไม่แทงหลอดนะคะลำต้นนะคะ ก้านใบของเขาเนี่ยค่ะไม่แข็งแรงสีไม่สดสีไม่สวยนะคะก็ลองไปบำรุงดูนะคะสูตรง่ายๆเลยค่ะ บำรุงให้บอนสีของเรานะคะ งามนะคะแล้วก็สีสดใส ก้านใบเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากเลย นะคะลองไปบำรุงดูนะคะ ถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ